เร้าใจจัดสื่อเวียดนามตีข่าว เฉลิมศักดิ์เมินดาวยิงโอนสัญชาติเหงียนซวนเซิน เว็บไซต์ซีนุสของประเทศเวียดนามคู่แข่งของทีมชาติไทย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ โหมโรงเรียกกระแสด้วยการตีข่าว การให้สัมภาษณ์หลังเกมรอบรองชนะเลิศที่ทัพช้างศึกเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง สกอร์รวม สอง นัด สี่ถึงสาม เมื่อวานนี้ใจความแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เฉลิมศักดิ์อักขีตำแหน่งกองหลังตัวกลางยืนยันอย่างมั่นใจว่าไทยจะสร้างปัญหามากมายให้กับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ได้อย่างน่าทึ่งแบบต้องสู้กัน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ในรอบรองชนะเลิศเลกที่ สอง เมื่อคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม เพื่อตอบสนองคำกล่าวก่อนการแข่งขันของเขาว่าเขาจะทำให้ผู้เล่นฟิลิปปินส์ร้องไห้เพราะพวกเขาไม่สามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ โดยเฉลิมศักดิ์กล่าวว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกทีมชาติฟิลิปปินส์ พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมีโค้ชที่ดีและมีศักยภาพในการเล่น เราเชื่อในโค้ชของเราและโค้ชก็เชื่อในนักเตะด้วยทุกคน ในสนามรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนการฝึกซ้อมแต่ละครั้งโค้ชจะมีการประชุมทีมอย่างละเอียดถี่ถ้วนเสมอ ซึ่งบางครั้งใช้เวลานานถึงหนึ่งชั่วโมงชัยชนะครั้งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนยกภาระใหญ่ออกไป ผมรู้สึกตื้นตันใจจริงๆ ฟิลิปปินส์เป็นทีมที่ดีและพวกเขาก็พัฒนาขึ้นมากในช่วงสองปีที่ผ่านมา ส่วนนัดชิงชนะเลิศกับเวียดนามเฉลิมศักดิ์กล่าวว่าเราเจอใครก็ได้เจอเวียดนามในบ้านเขาก็ไม่ค่อยได้กลัวแล้ว ต้องถามเวียดนามกลับว่ากลัวเราหรือเปล่า เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าส่วนตัวได้ส่องฟอร์มของเหงียนซวนเซิน กองหน้าชาวบราซิลที่โอนสัญชาติมาเล่นให้เวียดนามบ้างแล้วหรือไม่ เฉลิมศักดิ์ทำหน้างงก่อนจะถามนักข่าวกลับว่า คือใครครับ จากนั้นเมื่อรู้ว่าเหงียนซวนเซินนำเป็นดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์อยู่ตอนนี้ที่ ห้า ประตูเฉลิมศักดิ์จึงตอบว่า ก็ลองดูครับเผื่อได้เจอโจนาธาน เข็มดี โจนาธานแข็งกว่าเยอะครับ ทั้งนี้ไทยคว้าชัยชนะได้อย่างน่าประทับใจที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ด้วยการเอาชนะฟิลิปปินส์ สามถึงหนึ่ง หลังต่อเวลาพิเศษสกอร์รวม สอง นัด สี่ถึงสาม ทำให้ทัพช้างศึกคว้าสิทธิ์เข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเวียดนามพบไทย ณ เวียดจี สเตเดียม จะมีขึ้นในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย และนัดสองไทยพบเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบ นาฬิกาทั้งสองนัดถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอ ไอ เอส Play YouTube บี จี Sport Facebook นก Plus และ True Sport สอง ช่อง หกร้อยหกสิบเจ็ด